สวัสดีเพื่อนๆชาว Lumix นะครับผมวันนี้ จะมาแนะนำ อีกหนึ่งเมนูที่น่าสนใจในกล้อง Lumix นะฮะเป็น ฟังก์ชันหรือเมนูที่ไว้สำหรับลบส่วนเกิน บนภาพออกนะครับผมตัวนี้ เมนูนี้จะถูกเก็บไว้ที่เมนูโหมดตัว Play ฮะเดี๋ยวลองเข้าไปดูนะฮะเข้าเมนูเลยครับผมพอเข้าเมนูเนี่ยฮะจะอยู่ในโหมด Play ฮะ สังเกตจะมีคำว่า Clear Retouch นะครับผมเข้าไปเลยครับผมอ่าเข้าไป นะครับเจอแล้วก็จะมีรูปขึ้นมา รูปที่เราถ่ายไว้ทั้งหมดนะฮะถึงต่างว่าผมผมต้องการอยากจะลบรูป Apple ที่อยู่ในฝาหลังโทรศัพท์ตัวนี้นะฮะปกติผมก็จะเข้าไปในลบในพวก Photoshop Lightroom อะไรเงี้ยไปเกลี่ยเกลี่ยให้มันหายแต่ตัวนี้สามารถทำในกล้องได้เลยนะฮะเราก็เลือกรูปนี้แล้วกดเซตเลยฮะ เซตเข้าไปรอนิดนึงนะฮะก็จะประมวลผลละกล้องก็จะถามว่าต้องการลบรูปนี้ไหมถ้าต้องการก็โอเค นะครับผมกดเลยครับ มีรูปมีรูปที่เกิดขึ้นแล้วฮะจะมีสองเมนูขึ้นมาหลักๆคือ remove กับ ตัวนี้ฮะสองข้างดูสังเกตสองข้างตรงนี้เสร็จแล้วนะฮะเราขยายนิดนึงฮะ ขยายหน่อยนึงครับกดลงไปขยายแล้วขยายอีกทีนึงฮะเพื่อความแม่นยำนะครับโอเคผมจะลบรูป Apple นะฮะรูปสัญลักษณ์ Apple ตัวนี้ออกนะครับผมกด remove เลยฮะ ปึ๊บแล้วก็ใช้มือแตะนะฮะจะเป็นพื้นที่สีแดงๆพื้นที่สีแดงนี่คือส่วนที่เราลบออกนะฮะ เราก็แตะไปเลยนะครับแตะไปนะครับ อ่าแตะไปเลย นะฮะ แตะระบายให้ครบอะฮะระบายให้ครบ ระบายให้ครบ สมมติผมแตะตรงนี้โอเคสมมติว่าผมเลยแตะมาตรงนี้แล้วผมไม่ต้องการส่วนที่ผมตรงนี้ผมมีมี undo กด undo ออกนะครับ undo อีกทีหนึ่งนะครับผมผมต้องการระบายช่วงเนี้ย เสร็จแล้วผมก็กดเซตนะฮะปึ๊บตัวกล้องก็ทำงานประมวลผลสังเกตว่ารูปก็จะหายไปรูปที่ผมไม่ต้องส่วนเกินที่ผมไม่ต้องการก็จะหายไปนะฮะกด save ฮะ ใช้เวลาประมวลผลนิดนึงตัวนี้ใช้ได้เฉพาะรูป JPEG นะฮะ RAW ยังใช้ไม่ได้สังเกตคือนี่คือรูป รูปที่เราลบไปแล้วนะครับอันนี้ก็คือรูปที่เรายังไม่ลบเนี่ยแหละครับผม อลองไปประยุกต์ใช้กันดูนะฮะลองดูนะอาจจะไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ก็ยังพอช่วยเหลือได้ในระดับหนึ่งนะฮะแต่รุ่นใหม่ๆรู้สึกว่าจะทำได้ดีขึ้นมาก นะครับผมเดี๋ยวยังไงลองไป ประยุกต์ใช้กันดูนะครับโอเคครับ